สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันศุกร์ที่ห้าเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาคุยกันสองช่วงเวลาช่วงแรกจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับว่ากันในเรื่องของการปรับขึ้น ค่าแรงขั้นต่ำนะครับรายวันในพื้นที่สิบจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดนำร่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัดที่เน้นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลักเนี่ยนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์ที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์นะครับก็จะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมก็เกี่ยวเนื่องกันมาครับช่วงแรกของรายการธุรกิจ โรงแรมควรจะต้องปรับตัวอย่างไรเรื่องการปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาเนี่ยนะครับแต่พูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรม ในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับได้เปิดเผยว่าตามที่ รัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีนโยบายในการขับเคลื่อน การพัฒนาการกีฬาควบคู่ไปกับการผลักดันให้การกีฬากลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยภายใต้โครงการที่ชื่อว่าหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจ พลัส เนี่ยนะครับ ธนาคารออมสินได้รับมอบนโยบายให้ เป็นผู้สนับสนุนสมาคมกีฬาห้าสมาคมด้วยกันประกอบไปด้วยสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬา ยูยิตสูแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬายิงธนูแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมกีฬาเน็ตบอลแห่งประเทศไทย ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาด้านกีฬาของประเทศอย่างเป็นระบบและเป็นการสร้างศักยภาพบุคลากรของประเทศในระดับนานาชาติด้วยการพัฒนาขีดความสามารถของนักกีฬาผู้ฝึกสอนและผู้ที่มีวิชาชีพด้านการสนับสนุนวงการกีฬาซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสนับสนุนสมาคมกีฬาจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนที่ทำเนียบรัฐบาล โดยธนาคารออมสินได้จัดพิธีมอบงบประมาณเพื่อเป็นการสนับสนุนแก่สมาคมกีฬาห้าสมาคมด้วยกันซึ่งจะมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานสี่ปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โดยที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่เมื่อวันที่สี่เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบแก้วน้ำจากธนาคารออมสินเป็นแก้วน้ำในชุดโซเชียลแบงค์เพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าเป็น YouTube ก็ได้พิมพ์ที่รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถ ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับร่วมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของการก่อตั้งธนาคารกับสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีนะครับซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบสลากดิจิตัลโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทผู้ที่สนใจก็สามารถฝากสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีที่ว่านี้ได้หมดเขตรับฝากวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะฝากที่ธนาคารออมสินทุกสาขาก็ได้หรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับร่วมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของการก่อตั้งธนาคารกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสลากออมสินพิเศษหนึ่งปี ซึ่งจะมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากหรือจะเป็นแบบสลากดิจิตอลก็ได้นะครับโดย สลากออมสินพิเศษหนึ่งปีนี้มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่าหนึ่งรางวัลที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทหมดเขตรับฝากวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสนใจก็สามารถ ออมเงินผ่านสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีได้ในช่องทางของธนาคารสองช่องทางด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย ออมที่ธนาคารออมสินทุกสาขานี่เป็นช่องทางที่หนึ่งนะครับแล้วก็ช่องทางที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับทั้ง MyMo แล้วก็ธนาคารออมสิน ที่สาขาของธนาคารนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบสลากดิจิตอลเนี่ยนะครับ เป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินในโอกาสที่ธนาคารออมสินจะครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของการก่อตั้ง สลากออมสินพิเศษหนึ่งปีนี้จะมีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทด้วยกันคำถามคือถ้าเกิดสนใจ จะออมเงินกับสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีซึ่งจะหมดเขตในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้เนี่ยนะครับสามารถออมผ่านช่องทางของธนาคารออมสินได้สองช่องทางคำถามคือมีช่องทางอะไรบ้าง ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับแล้วก็ส่งคำตอบใน inbox ได้เลย สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สี่เดือนเมษายน เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครครับขอแสดงความยินดีกับคุณวราพรชูพิทักษ์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ รองศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์ที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำในจังหวัดนำเที่ยวจังหวัดท่องเที่ยวสิบจังหวัดด้วยกันเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณศิรพันธ์แล้วก็สมาชิกฟังทุกท่านนะครับ
ครับจริงๆแหมผมจะใช้คำว่ามันมันไม่ควรจะคุยค่าจ้างขั้นต่ำแล้วมั้งอาจารย์ มันเลยหรือยัง
นั่นแหละเดี๋ยว ปกติมันก็จะมีส่วนที่ไม่เลยส่วนที่เลยก็มีนะฮะ
นั่นดิฮะ
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เออหลังโควิดไปแล้วในการแข่งขันในพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งสิบจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็ค่อนข้างจะสูงมากนะฮะมันก็จะมีคนได้คนเสีย
ใช่
เป็นเรื่องธรรมดาตามการแข่งขันของตลาดแรงงานเนาะ
ครับ
มันมันรัฐของของรัฐบาลชุดนี้มันก็จะมีการขึ้นเป็นระยะระยะเนาะเมื่อเมื่อตอนมกรานี้ก็มาครม.ก็ให้ให้ขึ้นไปสิบเจ็ดกลุ่มทีแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
อันอันนั้นก็คราวนี้ก็ที่เหลือนี่ก็ไปทำตามสัญญา ทีนี้ตามสัญญาเราก็รู้ว่าเศรษฐกิจเราไม่ค่อยดี
ครับ
นะยังไม่ถึงสองอะไรเงี้ยในสรุปว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเรื่องการส่งออกเรื่องอะไรเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าภายนอกมันมีผลกระทบมาก
อืม
มันปกติแล้วในการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำเราดูเปอร์เซ็นต์กับ growth ของการส่งออกแล้วก็ growth ของเศรษฐกิจ แล้วก็ growth ของไอ้อัตราค่าใช้จ่ายนะค่าครองชีพ
มันต้องไปด้วยกันใช่ไหมอาจารย์
นั่นต้องไปด้วยกันฮะเพราะว่าสองอันนี้มันจะแสดงถึงอำนาจในการจ่ายหรือในการได้รับได้เนี่ยไม่ไม่เหมือนกันนะในเรื่องของค่าครองชีพมันก็เป็นเรื่องผู้บริโภคเนาะผู้ที่ได้รับเงินเดือนไปเนี่ยถ้าเกิดค่าครองชีพมันสูงขึ้นเนี่ยเนี่ยสองสามเปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับ
ค่าเงินเขาก็ลดลงไปเนาะทีนี้ในฝ่ายของรัฐเองเนี่ยมันแสดงถึงความสามารถในการจ่ายของนายจ้าง ซึ่งอันเนี้ยมันก็มีลักษณะที่เราก็ดูดูการเติบโตของ จี ดี พี นะฮะพอ จี ดี พี มันเติบโตต่ำ ก็ไปก็จะไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ตัวที่เกี่ยวข้องกับที่เขาเป็นอุตสาหกรรมส่งออกหรือไปหรือเปล่าเนี่ยมันส่งออกเราก็ไม่ค่อยดี
อืม
ใช่ไหมเพราะไอ้ไอ้ตัวนี้โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยดีแต่เผอิญอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันบูมขึ้นมานะฮะแล้วมันก็มีการแข่งขันสูง แล้วในพื้นที่เหล่านี้บางบางบางกลุ่มเขาก็ไม่ได้รับการเดือดร้อนเนาะ
ครับ
การขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเพราะว่าถ้าเราดู ลักษณะการขึ้นค่าจ้างในในในสิบพื้นที่เนี่ยนะตั้งแต่กรุงเทพกระบี่ชลบุรีเชียงใหม่ประจวบคีรีขันธ์พังงา ภูเก็ตระยองสงขลาสุราษฎร์ธานี โดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อปีหกห้ากับปีหกหกที่ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ก็เฉลี่ยประมาณอ่าสิบแปด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ ไปแล้วหนึ่งรอบนะคือจังหวัดเหล่านี้ก็ขึ้นแตกต่างกันไปบางจังหวัดก็
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันบางก็สิบเปอร์เซ็นต์บ้างสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บ้างสิบสามเปอร์เซ็นต์บ้างแล้วแต่ว่าฐานเดิม ของปีหกห้าเขาเนี่ยสูงแค่ไหน ทีนี้พอมาขึ้นอีกรอบหนึ่งในสิบจังหวัดเนี่ยนะฮะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นประมาณ สามสิบถึงห้าสิบห้า บาท
ครับ
นะฮะแล้วก็จากฐานของค่าจ้างเมื่อปีปีหกหกนะฮะ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ แปดถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
บ้างน้อยอันนี้คือในในภาพรวมนะ แต่มันก็มีงานวิจัยบางส่วนว่าได้สรุปว่าค่าจ้างที่ได้รับใน ถ้าถ้าเป็นกิจการก็มักจะดูที่กิจการโรงแรมเนาะมันก็จะมีโรงแรมทั้งสามดาวสี่ดาวห้าดาว นะพวกห้าดาวเขาเนี่ยก็เลยเขาเขาคัดเกรดของคนบุคคลที่อยู่ในโรงแรมกลุ่มนั้นเนี่ย สูงสุดนะมูลค่าสูงแล้วคนที่ทำงานมีความเชี่ยวชาญเขาเลือกได้คือว่าเราเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษก็คือว่าการเทรนและประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยคือป้อน
เลือกได้ใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ป้อนคนที่มีคุณภาพเป็นโรงแรมโรงแรมขนาดใหญ่ฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาจะเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาจะต้อง train คนพอ train คนรู้เรื่องดีเขาก็มาซื้อตัวไป นะฮะมาก็ไปจ่ายให้สูงกว่าว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นการแข่งขันทำนองนี้นะผู้ที่มีสี่ดาวห้าดาวเนี่ยเขาก็ค่อยไล่เก็บเอาจากสามดาวสองดาวอะไรต่างๆพวกนี้นะขึ้นไปเรื่อยๆนะมันพวกนี้ก็จะต้องหาคนอยู่ตลอดเวลามันก็เหนื่อยนะฮะผมก็ยอมรับว่า
มันจะไปห้ามยังไงอาจารย์ <laughs> พร้อม
มันมันห้ามไม่ได้ฮะ
โรงแรมขนาดใหญ่ก็พร้อมฉีกสัญญาเลยนะฮะอาจารย์
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าให้เขาค่าตอบแทนเขาสูงกว่านะค่าอะไรต่างค่าห้องเขาเนี่ยเจ็ดพันแปดพันใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วค่าห้องก็อาจจะ ระดับสี่ดาวก็อาจจะลงเหลือสี่พันห้าพันแต่พวกสามดาวก็เลขสามก็สามดาวก็สามพันอะไรเงี้ยนะฮะสามสี่พันหรือถ้าต่ำกว่านั้นก็ต่ำกว่าสองพันกว่าบาทอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้เรามองในแง่ถ้าเขาได้ค่าห้องหนึ่งวันเนี่ยเขาจ้าง ค่าห้องวันทั่วสามพันเอาง่ายๆนะฮะ
กับ
แล้วเขาต้องเสียเฉพาะส่วนของค่าจ้างหนึ่งคนเนี่ย มันเข้าไปสี่ร้อยแล้วเนาะ <laughs> มันก็เป็นค่าจ้างในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงถ้าเผอิญคนคนนั้นทำงานหลายอย่างก็จริงนะ
ใช่ใช่
แต่ว่ามันมันมันก็มันก็ได้ค่าห้องมาเท่านั้นเองนะมันก็ก็คือห้องหนึ่งมันก็เสียสัดส่วนเป็นค่อนข้างสูงกับคนที่เป็นค่าแรง แต่ว่าเราในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสังเกตดูว่ามันก็มีเทคนิค ในการดูนะเขาก็ในจังหวัดนั้นก็ไม่ได้รวมไปทั้งจังหวัดเนาะ เพราะเขาดูเป็นเขตๆนะซึ่งเป็นครั้งแรกในผมเรียกว่าในประวัติศาสตร์เนาะ
อืม
ที่เราให้ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะหรือค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย เป็นไปตามเขตนะพื้นที่ ปกติเราเนี่ยนี่นี่มองมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหรือให้เป็นอุตสาหกรรม
เนี่ยเดี๋ยวผมมีคำถามอาจารย์
จากในอดีตที่
ผมมีคำถามตรงนี้ <laughs> ไม่
เชิญนะเชิญ
ไม่ใช่นะฮะอย่างอย่างกรณีของเนี่ยผมดูรายชื่อนะอาจารย์ทั้งชลบุรีเนี่ยเฉพาะเขตเมืองพัทยาถูกไหมฮะ เอ่อพังงานี่ก็เฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าระยองเฉพาะบ้านเพนะครับสงขลาเฉพาะแทหาดใหญ่แล้วก็สุราษฎร์ธานีเฉพาะเกาะสมุยเท่านั้นเองทีนี้อย่างกรณีของสงขลาก็ตามระยองก็ตามหรือจะเป็นชลบุรีก็ตามเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
นอกเหนือจากเมืองท่องเที่ยวเนี่ยมันคือนิคมอุตสาหกรรมอาจารย์
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย
แน่นอนครับ
ใช่ไหมฮะเราเราเราไม่ขึ้นให้เขาเหรอครับอาจารย์
อ๋อ อันนี้นะฮะผมมองในแง่ด้วยเขาเขาได้พิจารณาของค่าจ้างเมื่อตอนต้นปีไปแล้วนะฮะ
ฮะ
ทุกอุตสาหกรรมเหล่านี้นะ เพราะว่าในนั้นก็ขึ้นไปสิบเจ็ดกลุ่มนะ
ครับ
สิบเจ็ดกลุ่มจังหวัดแล้วก็ได้รับการขึ้นไปเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังแต่แรกเลยโดยภาพรวมก็ขึ้นไปประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
เพราะอุตสาหกรรมในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ในแง่ภาพรวมของทั้งจังหวัดเนี่ยจ่ายกันโดยทั่วหน้า
อืม
แข่งไปตามกติกาเดิมที่ปีที่แล้วนี่เองคือเมื่อต้นปีขึ้นไปตอนปีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้อ่าอันเนี้ยคล้ายๆว่าขอเพิ่มคราวนี้เพิ่มมันเป็นการเพิ่มตามสัญญา นะฮะ อะไรพูดตรงๆนะเพราะว่าสัญญาว่าจะให้ให้สี่ร้อย
สัญญาว่าจะให้อืม
ที่ถามว่าสี่ร้อยให้แล้วโดยไม่ไม่ไม่กระเทือนกระทบกระเทือนอุตสาหกรรมเก่าเนาะอุตสาหกรรมที่อยู่อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่มันข้อสัญญาว่า
เข้าใจเข้าใจ
สี่ร้อยบาทเนี่ยมัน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 ก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากสำหรับบางกลุ่มบางพวก
โหอาจารย์อย่าง อย่างสมุยเนี่ยอาจารย์เคยไปใช่ไหมฮะเอ่อท่านผู้ฟังอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเอ่อผมเอาง่ายๆแล้วกันว่าอาหารตามสั่งเนี่ยราคานี่เกือบร้อยนะอาจารย์
โอเคครับ ใช่ใช่ใช่
ตามสั่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สี่ร้อยบาทยังไงมันก็อยู่ไม่ได้
นะคือคนที่นั่นเราหา หาของกินแถวข้างทางไม่ค่อยได้แล้วครับอยู่ไม่ได้ครับเกาะพะงันดีไม่รวมเกาะพะงันเข้าไปด้วยนะ
มัน อ่ะไม่เป็นไรฮะ
ที่เรามีฟูลมูล
โอ้นั้นแพงเข้าไปอีกอ่ะ
รวมเกาะพะงันไปด้วย
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เขาเขาค่าครองชีพเขาสูงนะและหมายว่าที่เช่นนั้นก็ได้รับการเดือดร้อน
ฮะฮะ สูงมากสูงมาก
แต่ประเด็นมันก็จะมีการหักมุมนิดหน่อยแค่นั้นเองว่าคนคนไทยที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยนะถ้าเกิดเป็นคนคนไทยมันก็ก็บอกว่าเราก็ได้รับอานิสงส์ไอ้ซึ่งพูดในเชิงหมายเหมือนกับชาติชาตินิยมของคนบางกลุ่มบางพวกนะเอออันนี้คนไทยก็คงจะได้ไปเต็มๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
แต่ว่าคนต่างด้าวที่เขาส่วนใหญ่แล้วก็แรงงานระดับกลางระดับล่างที่อยู่ที่ตามโรงแรมต่างๆพวกนี้ก็เป็นแรงงานต่างด้าวกันทั้งนั้นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้ามองในแง่ที่เขามักจะได้รับค่าจ้างขั้นต่ำนะไม่เหมือนกับคนคนคนไทยแล้วส่วนใหญ่อยู่ที่นั่น
คนไทยน่าจะได้เกินนะฮะ
อ่ะคือพอคนไทยพอค่าจ้างขั้นต่ำขยับขึ้นไปอย่างนี้นะสมมติว่าอ่าผมบอกบอกว่า กระบี่เนี่ยขยับขึ้นไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คราวนี้โอเคแรงงานระดับล่างได้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือได้ประมาณ
อ่า
ห้าสิบสาม บาท เดิมสมมติว่าเขาได้ค่าจ้างขั้นต่ำปีหกหกอยู่นะปีที่แล้วอยู่ที่ขึ้นไปรอบแล้วนะผมก็จะขึ้นอีกห้าสิบกว่าบาท
ครับ
คำถามมันคือพอขึ้นห้าสิบกว่าบาทเนี่ยมันไปดันคนเก่าไปแตะคนเก่าหรือเปล่า พอไม่แตะคนเก่าเนี่ยนะผู้ประกอบการก็ต้องหนีหนีนะไม่ไม่แล้วอ่ะ
ก็แล้วไป หนีฮะ
ต้องหนีฮะต้องหนีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะสู้คู่แข่งเขาไอ้ไอ้ในระดับอื่นเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะนั้นก็คนไทยก็ได้อานิสงส์ไปด้วยในทำนองทำนองนั้น
ครับ อืมทีนี้
ที่ได้ไปเยอะหน่อยก็จะเป็นต่างดาว
อ่าผมก็มีคำถามตามอีกเหมือนกันอาจารย์ว่าถ้าเกิดสมมติเราให้ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นไปจนถึงระดับหนึ่งที่ เป็นแรงงานที่มีทักษะมีฝีมือแล้วเนี่ยแล้วใครจะจ้างแรงงานไร้ฝีมืออาจารย์
อันนี้แหละฮะเป็นโจทย์ใหญ่ ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยสังเกตได้ว่าข่าวที่มีโควิดเนี่ยบางคนทำงานไปอายุสี่สิบห้าสิบเนาะ
ครับ
พูดเลยว่าคนกลุ่มนี้ถ้าเขาเข้าไป เข้าไปในเกณฑ์ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
ว่าเขาทำมานานเขามีประสบการณ์แล้วใช่ไหมเพราะคำว่าประสบการณ์เนี่ยจะต้องได้รับการนับ อ่าอ่าใครก็นับเข้าไปด้วยเพื่อที่จะจ่ายค่าจ้างให้เขาตามสมรรถนะ
ฮะ
อย่าจ้างเขาตามตามค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำเพราะค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำสังเกตดูคนไม่มีใครกลับไปหรอกครับเพราะกลับไปเขาบอกเขาไปเริ่มด้วยค่าแรงขั้นต่ำอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่า ฮะฮะ มันเกินแล้ว
วิธีการที่จะแก้ก็คือว่าในในระบบ
อืม
ท่องเที่ยวเนี่ยโรงแรมมีสี่สิบกว่าตำแหน่งงานเนี่ยมันมีมาตรฐานอยู่ นะเผอิญคนที่มีมาตรฐานนี้ก็มีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งก็ไม่ใช่ทุก
อืม
ทุกมาตรฐานที่เขาพ่วงอยู่กับกฎหมายค่าจ้าง ไปพรบค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งอันเนี้ยเขาเอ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 าสมรรถนะเนี่ยไปเทียบไว้ระดับหนึ่งสองสามเนี่ย
ครับครับ อืม
มันขึ้นว่าเขาทำงานเป็นช่างซ่อมแซมอยู่ในโรงแรมซ่อมเครื่องอะไรจากเครื่องจักรซ่อมแอร์อะไรต่างๆพวกนี้นะ ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นระดับหนึ่งเลยเนี่ยเขาทั่วไปเขาก็ได้ตามค่าจ้างขั้นต่ำใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเขาส่งเข้าไปได้ระดับมาตรฐานแล้วก็ทางกรมกรมกรมพัฒน์นะกพลเนี่ยนะบอกค่าจ้างขั้นนี้ต้องเป็นหกร้อย
อ่าครับ
เขาก็ต้องให้หกร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นค่าจ้างทางสมรรถนะไม่ใช่คนไม่กลับบ้านแล้วครับเพราะว่า
อ๋อ
สมรรถนะเขามันยืนยันด้วยกฎหมาย
มีเหตุมีผลนะฮะอาจารย์
ที่ระบุเลยว่าฮะฮะสมรรถนะทำงานได้ขนาดนี้เขาจะต้องได้ค่าจ้างขนาดนี้ซึ่งมันสูงกว่าค่าจ้างสี่ร้อยบาทนะฮะ
อืม สูงกว่าอยู่แล้วใช่
อยู่ครับครับครับเพราะในทางออกมันก็คือเรื่องนี้แหละครับคือเรื่องที่ทำให้เขาได้มาตรฐานเป็นตัววัด
ครับ นั่น อ๋อ
และเอาค่าจ้างที่เขาจะจ่ายให้จ่ายตามมาตรฐาน
ฮะ ครับ
สมรรถนะ
ครับซึ่งแนวนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกันเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำอีกต่อไปนะฮะอาจารย์
ใช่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 มันเราไม่เถียงกัน
ถ้าคุณมีถ้าคุณพูดภาษาได้ห้าภาษาเนี่ยเขาคงไม่จ้างคุณแค่สี่ร้อยบาทต่อวันหรอก
แต่ตอนนี้ โอ้ย ไม่ไม่นะเขาบวกบวกกันให้
บวกไปให้เลย
มันสมัยก่อนเขาบวกทีทีละยี่สิบบาททีละสี่สิบบาทนะสองแต่นี่มันเป็นนี่เป็นร้อยครับใช่
อาจจะภาษาละสองร้อยนะอาจารย์ ใช่อืม
แต่บวกให้เป็นร้อยร้อยครับครับครับเพราะพวกนี้จะให้สูงกว่าครับ
ครับ อ่าครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเป็นตัวเลขแบบกลางๆก็แล้วกันนะอาจารย์แต่ว่าส่วนในในสถานการณ์ปฏิบัติจริงๆในแต่ละพื้นที่มันต้องมากกว่านี้แน่นอนถูกไหมฮะโดยหลักการ
กลางฮะ ครับครับครับมันจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็แล้วแต่นะฮะมันก็เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราใช้ระบบทั้งอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
กับพื้นที่ด้วยซึ่งไม่เคยทำมาก่อนแบบนี้นะฮะ
อืม
เพราะอันนี้ก็อาจจะเป็นต้นแบบที่จะลองดูทำไปได้แค่ไหนกับอุตสาหกรรมอื่นซึ่งอาจไม่มีความสามารถจ่ายได้เข้ากับโรงแรมเนี่ย
แหม
นะครับก็คงอาจจะต้องยืนแบบเก่าไปก่อนหรือเปล่า
ผม แต่แต่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างเมืองพัทยาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยถ้าสมมติเราเป็นเจ้าของร้านอาหารเราจะปรับค่าอาหารขึ้นตามค่าแรงขั้นต่ำนี่เหนื่อยนะฮะอาจารย์
ก็เหนื่อยอยู่ฮะเพราะก็มีเขา
ผมไปบ้านอำเภอมันนอกเขตพัทยาเนี่ยผมก็กินราคาถูกกว่าอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่มันมีการแข่งขันอีกตรงกระจุกอยู่ตรงข้างทางนี่แหละ
โอ้สนุกสนุก
แถวนั้นนะใช่ส้มตำขึ้นไปร้อยบาทแล้วอะไรเงี้ยที่ข้างนอกยังสามมีสามสิบสี่สิบยังพอได้อะไร
ครับ อืม
เราก็ต้องเลือกกินเอาหน่อยเนาะ เลือกทำ <laughs> ถ้าเรียนย่านท่องเที่ยวย่านดอลลาร์เนาะกับย่านบาทเนี่ยแหมมันต่างกันเยอะนะฮะ
แต่แล้วจะ ฮะ นั่นเองฮะอืมเอาเป็นว่าผู้ประกอบการเนี่ยควรจะต้อง มีมีวิธีคิดยังไงแล้วก็แรงงานควรจะต้องปรับตัวยังไงแล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะอาจารย์นะ
ครับคือโดยโดยหลักการก็คือว่า เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะถ้าคนไทยจะไปเที่ยวที่นั่นนะนะมันก็เหมือนกันที่ที่คุณพีรพัฒน์ทำนั่นแหละเราก็อาจจะเลือกภัตตาคารที่มันอาจจะไกลไปหน่อยอย่าไปแข่งกินกับเขา
ฮะ ครับ อืม
จริงนี่ยากของการนี่จะรู้เลยเป็นภาวะที่เราต้องไปแข่งแย่งกันกินคนไทยก็ต้องแย่งเขาจ่ายร้อยเราก็จ่ายร้อยอะไรเงี้ยจะจ่ายกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของการใช้จ่าย
ครับ
ดูให้เหมาะสมกับสภาวะฐานะของแต่ละบุคคลเนาะคราวนี้ในส่วนของเรื่องระยะยาวขึ้นไปนิดนึงเนี่ยทุกคนก็จะต้องปรับตัว ให้เข้ากับไอ้สถานการณ์ค่าครองชีพ คราวนี้ไอ้ตัวเมื่อเมื่อเมื่อค่าจ้างมันจะบรรยึดตัวค่าครองชีพเป็นเกณฑ์เนี่ยต่อไปเราก็สำรวจมันขึ้นไปตามอัตโนมัติก็หมายความว่าค่าจ้างทุกส่วนบางส่วนก็ต้องขึ้นไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อเนื่องกันไป เพื่อเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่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 สูญเสียอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยเนาะคราวนี้บางอย่างของเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นไปตามเกณฑ์ที่ค่าครองชีพมันขึ้น มันก็ตามไม่ทันและอีกอันหนึ่งมันก็จะมีประเด็นอย่างการฉกฉวยโอกาสในการขึ้นราคาไปตามบางทีเนี่ยค่าจ้างบอกจะขึ้นปั๊บ คนร้านค้าบางคนเขาก็ฉวยโอกาสขึ้นไปเหมือนกันนะฮะโดยอ้างอ้างว่าค่าจ้างต่ำมันขึ้นเขาสั่งซื้อเขาซื้อของโน่นนี่นั่นมันก็จะแพงขึ้นอันนี้ก็ต้องใส่ทางหน่วยงานให้เป็นเป็น
ครับ อืม
หน่วยงานฟังก์ชันเนาะก็คือกระทรวงต่างๆที่มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลพวกนี้ก็คงต้องช่วยดูแลกำกับหน่อย อย่าให้ราคาอะไรแต่ผมคงไม่ถึงขนาดไปควบคุมราคาส้มตำเนาะ มันก็เป็นจิตสำนึกของคน
อันนั้นก็เกินไป
เกินไปเลยเอาอะไรที่มันเป็นทางการหน่อยอะไรทำนองนี้
ฮะฮะแต่ทั้งหมด
ก็ต้องปรับตัวต้องปรับตัว
ใช่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการตลาดเองก็มีผลด้วยใช่ไหมโอ้คิดเยอะขึ้นอีกเลยนะอาจารย์
มันมีหลายปัจจัยครับ
หลายปัจจัย
ที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
มันมันไม่ใช่เรื่องเดียวนะฮะที่จริงแล้วในสูตรการคำนวณค่าจ้างต่ำเขาก็มีปัจจัยเยอะแยะไปหมดเลยไม่แค่สองสามปัจจัยนี้เท่านั้นฮะมันเจ็ดแปดปัจจัยครับ
ฮะฮะฮะ ใช่ใช่ ครับ ครับอ่ะเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับครับ ครับสวัสดีครับ
ครับรองศาสตราจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์นะครับที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับจะคิดเพียงมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยคงไม่ได้คุณผู้ฟังเพราะมันจะต้องมีมิติในหลายๆแง่มุมด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยเฉพาะเขตปทุมวันกับเขตวัฒนา เป็นวันละสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็กระบี่เนี่ยเฉพาะเขต องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางชลบุรีก็เฉพาะเขตเมืองพัทยาถ้าเป็นเชียงใหม่ก็เฉพาะเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับประจวบคีรีขันธ์เฉพาะที่หัวหินเท่านั้นในเขตเทศบาลด้วยส่วนที่พังงาก็เฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคักจังหวัดภูเก็ตทั้งจังหวัดจังหวัดระยองเฉพาะที่ตำบลบ้านเพสงขลาเฉพาะเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็สุราษฎร์ธานีเฉพาะเกาะสมุยเท่านั้นนะครับอันนี้น่าจะรวมเกาะพะงันไปด้วย น่าจะรวมด้วยนะครับแต่ว่าในรายงานข่าวไม่ได้แจ้งมานะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจในช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจต่อเนื่องกันไปกับคุณมงคลลีลาธรรมนี่นะครับผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเรื่องการปรับค่าแรงขึ้นมา คุยกับคุณมงคลในฐานะที่เคยเป็นกรรมการประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้ เราถามคุณผู้ฟังว่าสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ออกมาในโอกาสที่ธนาคารจะมีอายุครบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของการก่อตั้งเนี่ยนะครับ สลากออมสินพิเศษหนึ่งปีจะมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบสลากดิจิตอลมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทนะครับคำถามคือ การการออมเนี่ยหมดเขตการออมวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ส่วนคำถามคือว่าถ้าสนใจจะออมจะมีช่องทางในการออมได้สองช่องทางด้วยกัน สองช่องทางที่ว่าเนี่ยมีช่องทางอะไรบ้างนะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ